อย่าเอ้ยอย่า โอเคนะครับขณะนี้เป็นเวลา 02:11 น.นะครับผมสวัสดีครับผม baykilamer ครับวันนี้มาอยู่กับเกมคืนหลอนซ่อนทางนะครับเกมผีคนไทยอ่ะอุ้ยเหมือนเกมนี้จะต้องขับรถไปเรื่อยๆนะครับไปอำเภออุ้มผางนะด้านซ้ายนะครับนะผมรู้แค่นี้เลยครับเล่นไงก็ไม่รู้ไม่ได้ดูช่องอื่นมาเลยผมเก็บความสงสัยมาเล่นในนี้โดยเฉพาะไปพูดมากปากเหม็นเล่นเลยเล่นเลย ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามันจะเป็นค่ำคืนที่นานที่สุดของฉันน่ะมันเป็นเหมือนค่ำคืนและฉันก็ถูกติดอยู่ในที่นี่ไม่มีวันจบบนถนนเส้นนี้ฉันขับเป็นชั่วโมงแล้วไม่มีท่าทีว่าจะออกจากเส้นนี้ได้เลยแล้วสิ่งผิดปกติก็รุนแรงมากขึ้นด้วยทำให้ฉันนึกถึงตำนานเก่าแก่ที่ว่าหากเห็นอะไรที่แปลกประหลาดให้เลี้ยวซ้ายไปทางศาลเจ้ามาลายโอ้ยอ่านไม่ทันหากฉันขับรถไปถึงพระอาทิตย์ขึ้นตอนเวลา7 โมงแล้วก็ฉันรู้ว่าฉันรอดแน่ๆ เราอยู่ที่รถของเราตอนนี้โอ้ย ว้าวอดัสตี้ทิปโอเคตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วบนรถเรามีพระด้วยโอ้รอดแล้วโอเคอำเภออุ้มผางคือจะบอกว่าตะกี้ที่อ่านไม่ทันนะผมจับใจความได้คร่าวๆว่าประมาณนี้นะเหมือนว่าเราเข้าไปในศาลเจ้าม้าลายแล้วเนี่ยเหมือนเวลามันจะผ่านไปเร็วขึ้นนะคือแบบขับวนๆอย่างเงี้ยเกือบชั่วโมงแต่พอเข้าไปที่ศาลเจ้าคือเหมือนมันเร็วขึ้นอ่ะ มันอาจจะเป็นทางรอดของเราก็ได้ เฮ้ย ผมเหยียบมิดเลยแล้วกันนะครับ โอ้ ซาร่า มีใครเลย โอ้มีป้ายโฆษณาด้วยโอ้วัดแซบแมนขอเชิญท่านร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิตวัดแซบแมนเจ้าแล้วป้ายนี้มีทุเรียนหมอนทอง อีกป้ายหนึ่งก็มวยไทยแล้วก็ระวังช้างป่าโอ้ยแถวนี้น่าจะห่างไกลเมืองมากๆเลยถึงมีช้าง ง่วงจอดพัก โทษทียังไม่ง่วงอ่ะขอบคุณโอ้ดูเหมือนเราจะเจอศาลเจ้ามาลายที่เขาล่ำลือกันแล้วอ่ะเขาบอกเลี้ยวซ้ายไปโอ้เจอทางแยกกว่าทุกคนทางไหนดี เขาบอกว่าถ้าเจอสิ่งผิดปกติสิ่งแปลกปลอมอะไรเนี่ยเลี้ยวไปทางซ้ายถ้าไม่เจอก็คงเลี้ยวไปทางขวาที่ผ่านมาก็ไม่เห็นอะไรเลยนะ งั้นขวาแล้วกันนะทุกคนมันไม่มีอะไรอ่ะ ซูเปอร์ไรเดอร์วูชอรงโรยมีเตอร์เทียนมาได้จูจึงจังกว้าง โอ้โอ้โอ้เรากลับมาที่เดิมเหรอทำไมเรากลับมาถนนเส้นเดิมแต่ตอนนี้เป็นเวลาตี 1แล้วนะฮะเหมือนถ้าเราเลือกเส้นทางที่ถูกเวลาก็จะเดินไปใช่ไหมเข้าใจถูกใช่ป่ะน่าจะคล้ายๆเกมที่หา anomaly ในรถไฟป่ะฮะเสียวหัวเสียงเพียวเพียวเฟยวงเสียวเสียนหิง นี่เกินช่างเมา เออ my god What's up man ช่วยด้วย <laughs> คุณพี่จะไปไหนอ่ะ พี่ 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 ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มาอยู่กลางหู ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบเงื้อ อย่าเอ้ยเอออย่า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  เฮ้ยเหี้ยมึงออกมาได้ไว้เนี่ยไว้โอ้ไม่ เอา กูแตก เฮียโอเค นี่คือ bad end โอเคผมพอจะเล่นเป็นแล้วแล้วก็มีภูมิคุ้มกันแล้วด้วยเพราะมันจะมาอย่างนี้อีกใช่ไหมเราจะไม่กลัวแล้วเราตั้งการ์ด panic panic สุดๆไปเลย ผมจะเต้นแล้วผมก็แรปออกมาเพราะผมนั้นเป็นแตงกวาเพราะผมนั้นเป็นแตงกวาและผมก็ตีลังกา แล้วสุดจะได้ไงก็เพราะกับผมนั้นเป็นแตงกวา ผมไม่ธรรมดาและผมก็เป็นแตงกวา ตอนนี้ตัวของผมพร้อมจะแรปและเจรจาก็เพราะผมนั้นเป็นแตงกวา ผมนั้นเป็นแตงกวาแต่กว่านั้นใช้กินนะครับไม่ได้ใช้ไว้ทา เฮียมันหายไปไหนอะ ไม่อยู่แล้วไม่ใช่มุกเดิมแล้วอะเฮียเอ้ย เอ้ยนี่ป้ายมันสลับกันโอเคเข้าใจแล้วตะกี้ป้ายมันสลับกันฮะหมอนทองอะหมอนทองกับวัดซับแมนอะ หลักๆมันก็มีแลนด์มาร์กอยู่ไม่กี่แห่งที่เราต้องจำไว้ว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่างั้นรอบนี้เราเลี้ยวซ้ายนะครับเราเจอสิ่งผิดปกติเลย เลี้ยวซ้ายนะ มีศาลเจ้า โอ้ศาลเจ้าม้าลายทางม้าลายด้วย <laughs> เพิ่งเห็น อึ๊บ อ้าวถูกเฮียเราต้องทำให้ถึง7 โมงใช่ปะเนี่ยต้องท้ายถูกครับเวลาถึงจะเดิน I just load my dog. My brother taught me how to chase the bank. Get right to the field, I have to take it back. The day he lost his soul, I could take it back. I just load my dog. I love my dog. What the fuck, man? ไปเจอมึงอีกรอบแล้วเนี่ย เร็ว ทุกคนเชี่ยแล้ว ไปเจอมึงอีกรอบ3 2 1ระวังครับ ทุกคนมันมาแน่ มันมาแน่ ผมหลีตาอยู่ตอนนี้ผมหลีตาอยู่อย่ามอง ขับต่อไป ผมจะไม่มองมันเด็ดขาด ช่วยด้วย เอ้ย เอาเว้ย เฮ้ <laughs> ตี 3แล้วไอ้น้อง หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยว มีผมคนเดียว รูปหล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานแวะไปปากเกร็ด เมื่อวานแวะไป ปากเกร็ด คนในรถทักมาเฮ้ย นั่นคนใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยว มีผมคน เสียงอะไรวะ มันโหมโรงอ่ะ ไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ย ยายเฮ้ย วิ่งทางเราโตเลยเฮ้ย ยาย speed นะโอ้ fuck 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 เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้สาดวิ่งทางเราโตมา ไอ้เหี้ยเฮ้ยแม่งยายแม่งวิ่งทางเราโต เอาอีกเหรอ ยายพอแล้ว เหี้ยโอ้ fuck เอ้ย เอ้ย โอ้วิ่งคนเร็วอ่ะโอ้ โอ้ยหยุดเลยยายจะเลี้ยวเข้าทางซ้าย อ่าฮ่า ตี 4แล้วอ่ะทุกคน อยากจะเชื่อเลยครับน้องๆลื่นเริงทัศนาจรพักผ่อนเพื่อ เอเดเกซาเกสเกเยกายายายา โอเลโอเลโอเลโอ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  โอเลโอเลโอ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 เฮราเฮเฮเฮ ฮิโอเฮฮาฮิเฮเฮฮาโอเลโอ เฮ้ยรับเร็ว อุ้ยเฮ้ยเอ้ยเกือบแล้วโอ้โหตามมันเองมันจะหยิบรถเรา อะไรกูต้องทำไงอะคริสเตียโนโรนัลโดฮุบ เกม <laughs> Anomaly ตัวเป้งเลยครับผมเลี้ยวซ้ายโอ้ ตี 5แล้วว่ะทุกคนแม่ เอาแต่มันควรจะเช้าไม่ใช่เหรอวะตี 5แล้วนี่ หรืออาจจะ6 โมงตี 5เช้าไปโอ้ยครั้งนี้ผมขี้เกียจร้องแล้วเปิดวิทยุดีกว่า เอ๊เหมือนขับรถวนรอบนี้นี่ ไม่เห็นอะไรแปลกๆเลยอะครับ ของสลับที่ก็ไม่มีอ่ะผีก็ไม่มีอ่ะแปลกมาก เดี๋ยวเราลองขับไปดูศาลาข้างหน้าก่อนว่ามีไหม ศาลาง่วงจอดพักเหมือนเดิมโอเค ไม่มีอะไรเลยเหรอ แปลกโอเคถึงเวลาที่เราต้องเลือกแล้วทุกคนจะไปทางไหนดีอะ แต่เท่าที่เห็นก็ไม่มีนะเป็นว่าผมตอบไม่มีก่อนแล้วกันเท่าที่เห็นมันไม่มีอะดิ ว้ามีเหรอ อยู่ตรงไหนแล้วเริ่มใหม่ด้วยตั้งแต่เที่ยงคืนโอ้
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck?
我们情，生出一副想象，不知来，为我วังก็เยอะ อะไรวะยายมาเหรอ อะไร อะไร อะไรของมึงใครวะ ใครตามมา ไอ้คนเหรอกลัวคนทำไมอ่ะ กลัวทำไมอ่ะ แต่ถ้าเราโดนไล่จะเกิดอะไรขึ้น ไอ้เหี้ยมึงอย่าชนกู มึงขับอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยโอ้ยแม่งเปิดไฟสูงใส่ โอ้ยเลิกชนได้แล้วมันชนยับยับเลยเนี่ยเฮ้ย โอ้ยมันแสบตามากมองไม่เห็นซ้าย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  โอ้ยเสียการควบคุมได้อยู่ได้อยู่โอ้จงหายไป yes Anomaly เต็มเต็มตะกี้แบบเต็มคันรถเลยอะ From the screen to the ring to the pen to the king where my crown that my bring always drama when I ring see I believe I see it in my heart โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เอ้ยเฮียไม่มีศาลาเออได้แล้วชัวร์ไปเข้าเลยถูกไหม ถูกตี 4แล้ว บอกเธอว่าไม่ต้องกังวล งานชีวิตที่มันโอ้สีเขียว โอ้เย่เย่เย่เฮ้ยทำไมเกมมันง่ายจังวะ เดี๋ยวซ้ายผ่านตลอดเลยครับ ตี 5แล้วแน่นอนว่าถูก I love with the go go I body to the show low I love with the go go About to get the show low. I love with the go go. มันแปลกๆว่ะมันไม่มีอะไรจริงเหรอ ผมโดนหลอกตลอดเลยมาเวเนี้ย คือมันเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วเว้ยพอเราโหวตไม่มีอะไรไปปุ๊บ อ้าวผิด โอเค เจอแล้วศาลาสว่างจ้าเลย ปกติศาลานี่ไม่มีไฟ ยอ yes 6 โมง what เฮ้ยทำไมเป็นกลางคืนอยู่อ่ะนี่6 โมงแล้วเว้ย6 โมงนี่เช้าแล้วนะสงสัยอยู่ต่างจังหวัดอ่ะมันเลยแบบเช้าก็จริงนะแต่มันยังแบบว่ามืดมืดอยู่นะงั้นก็แปลว่าหลุมนี้คือหลุมสุดท้ายนะถ้าเราผ่านหลุมนี้ไปได้7 โมงนี่ก็น่าจะเช้าแล้วนะ7 โมงจัดมารอบสุดท้าย ใส่มาอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่ในรถ
Take my heart in the hotel low in all I
ระวังยีราฟไอ้เหี้ย <laughs> เอ้ยไม่ได้แดกผมหรอกรอบนี้ ป้ายระวังช้างเป็นป้ายระวังยีราฟนะฮะโอ้โหยีราฟอะไรมันจะอยู่แถวนี้วะ นี่แหละตอนเช้ามันต้องอย่างนี้ กูต้องขับอีกเหรอตอนเช้าอ่ะว้าวแต่ดูสิ ฟ้าที่สีทอง โอ้รู้สึกผ่อนคลายผมว่าตอนเช้ามันมืดกว่าถนนมันมืดกว่าตอนคืนยังไงไม่รู้ว่ะนี่มันย้อนแสงอ่ะ ว้าวไม่มีหมอกแล้ว โอ้สวยจังเลยว้าวไหนลองเปิดไปอยู่ดิ เพลงเปลี่ยนด้วยว่ะทุกคน เอ้ย เย่ลองช้างป่าแต่ไม่เห็นช้างป่าสักตัวเลย เอ้ย ไม่เจอช้างเลย เอ้ย มันชิวไปวะทุกคนมันชิวไปไหม มันต้องมีอะไรตบท้ายหรือเปล่าฮะ มันชิวไปไหมทุกคน มันไม่มีอะไรจริงเหรอ ในที่สุด พระอาทิตย์ก็ขึ้นโอ้แสงส่องมาทางถนนสีทองว้าวตอนนี้ฉันเห็นถนนชัดแจ่มแจ้งเลยอ่ะและฉันก็ออกมาจากหลุมบ้านแล้วได้สักทีค่ำคืนนั้นฉันไม่อยากจะรู้มาก่อนเลยนะว่าฉันคิดถึงความอบอุ่นของแสงอาทิตย์มากแค่ไหนในขณะที่ขับรถต่อไปความน่ากลัวของคืนนั้นก็ค่อยๆจางหายไปจากความทรงจำแต่ยังมีบทเรียนข้อหนึ่งที่ยังอยู่ในใจฉันหากคุณเห็นอะไรแปลกๆให้เลี้ยวไปทางซ้ายทางศาลเจ้าม้าลายเชียร์เจ้าแล้วเหรอ Good Ending ว่ะ กำกับโดย ซีบ้าแคสตูดิโอเพราะงี้ทำไมถึงตั้งชื่อว่าศาลเจ้าม้าลายก็สรุปก็คือนะครับศาลเจ้าม้าลายก็ช่วยเราไว้นะให้ออกมาได้ อารมณ์เหมือนน่าจะเป็นเจ้าที่นั่นแหละฮะเจ้าที่ที่ดีก็โอเคก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับนะถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ต้องขอหัวใจมากนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับนะก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกมคืนหลอนซ่อนทางนะโดยรวมผมสนุกดีนะครับผมเกมประมาณ170กว่าบาทนะฮะไปซื้อได้ก็สมราคาแล้วแหละผมเล่นน่าจะยังเจอผีไม่หมดด้วยซ้ำนะครับผมไม่ค่อยได้เจอเห็นใน trailer มันมีช้างด้วยสำหรับใครที่รอเกมRoblox นะครับเอาเกมนี้ไปคั่นรายการก่อนนะครับนะRoblox มาใช้เวลาการตัดนานนะครับผมเข้าใจผมด้วยนะผมไม่ได้ว่างนะ แต่ก่อนจะกลับไปแล้วก็ต้องมีคำถามก่อนแรกคำถามคือถ้าคุณมาขับรถในตอนกลางคืนคุณจะทำอย่างไรโอเคและสำหรับเกมคืนหลอนซ่อนทางก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บายจ้า พี่เป็นไร
มึงลบหลู่กู